วันนี้นะครับผมมาแบ่งปันในหัวข้อของประทานพระเยซูคริสต์นะครับ น่าจะเป็นหัวข้อของประทานตอนที่ 10 แล้วนะครับ ชื่อของประทานผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ หรือว่า Evangelist นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากให้แนวทางหนึ่งในการค้นพบของประทานนะครับ ก็คือแนวทางของการชงชิมนะครับ ชงชิมแน่นอนนะครับเวลาเราไปตามห้างเนี่ยจะมีคนมาตั้งบูธนะครับ แล้วเขาก็จะเอาให้เราชิมนะครับ พอกินปุ๊บเราก็จะบอกเนี่ยโค้กยี่ห้อนี้อร่อยดีนะอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้บอกซะด้วยกันว่าเป็นโค้กเป็นน้ำอัดลมอย่างนี้นะครับ แต่ว่า เราชิมเนี่ยเราก็จะทราบดีว่ารสชาติประมาณนี้มันเป็นเครื่องดื่มประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยนอกจากเราถามพระเจ้านะครับ ว่าเรามีของประทานอะไรพอพระเจ้าก็บอกนะครับ เราตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระชนะอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเยเรมีย์นะครับ ก็อาจจะถ้าเรายังไม่แน่ชัด เราก็ใช้วิธีชงชิมในคริสตจักรนะครับ การชงชิมเนี่ยก็คือการ ให้ประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับ ในสิ่งต่างๆพูดง่ายๆก็หนุนน้ำใจว่าทำทุกเรื่องในโบสถ์ในคริสตจักรนะครับ เหมือน มัคคณายก นะครับที่ถูกตั้งขึ้นมาแจกข้าวนี่นะครับ ก็คนเหล่านี้ก็ทำหน้าที่แจกข้าวไปก่อน สุดท้ายก็กลายไปเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ นะครับ หลายคนเลย เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าจะเจอของประทานจากการทำแบบทดสอบนะครับ หรือว่าอะไรนี้ผมก็ไม่ได้ต่อต้าน แต่วิธีที่ผมเห็นแล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คืออาสารับใช้พระเจ้าในคริสตจักรเกือบทุกทาง จนบางเรื่องมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ เราก็จะถูกระบุแล้วก็ถูกใช้ไปในทิศทางนั้นนะครับ ในแนวทางถึงในการค้นพบของประทานในคริสตจักรนะครับ ก็คือการเทสิ่งที่อยู่บนชีวิตออกไปให้คนอื่นชิมนะครับ อาสาทำตัวทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ทุกอย่างบางทีช่วงแรกจะต่อสายไฟไปไปมาๆก็อาจจะให้ท่านมีโอกาสได้สอนบ้างในบางครั้งบางคราว มันก็จะเริ่มชัดเจนบางทีสอนแล้วคนชอบมากนะครับในกลุ่มแคร์ของท่าน ก็จะมีคนบอกว่าคนนี้สอนดีมากเลย หรือว่ามาสมัคร รายการ The Preacher อย่างนี้นะครับ คนก็จะโอ้คนนี้สอนดีมากเลยอย่างนี้นะครับ มันก็จะถูกใช้ของประทานขึ้นมาเรื่อยๆ ในคริสตจักรที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางนี้ก็อาจจะช่วยได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นแนวความคิดของการที่จะหาให้เจอนะครับ จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเมื่อพระเจ้าให้มาแล้วนะครับ มันจะมีความโดดเด่นอย่างน่าประหลาดในของประทานที่พระเจ้าให้กับเราไว้นะครับ นี่ก็เป็นแนวความคิดที่อาจจะฝากไว้ตอนต้นนะครับ ต่อมานะครับ ของประทานผู้ประกาศข่าวประเสริฐเป็นของประทานเป็นบุคคลนะเป็นคนมาเลยนะครับ ที่มีหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็พาคนมารู้จักพระเจ้านะครับ แต่คราวนี้มาดูกันจริงๆว่าในพระคัมภีร์เนี่ยคนเหล่านี้มักจะมีลักษณะอะไร ที่เด่นชัดขึ้นมานะครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐต้องเป็นคนที่ชอบไปเทศนาในกลางตลาดหรือเปล่า นะครับ ต้องเป็นคนที่ชอบไปประกาศบนถนนหรือเปล่านี่นะครับ นิยามคือยังไง นิยามคืออะไรนะครับ มาดูกันนะครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า evangelist นะครับ ในภาษากรีกใช้คำว่า euan เกลิสเตสนะครับ คำว่าอูเนี่ยแปลว่าสิ่งดีคำว่า ที่มาประกอบคำว่าอูคือแองเจลอสนะครับแปลว่าผู้ส่งสารนะครับที่ถูกใช้ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ 1 ที่เรื่องคริสตจักรต่างๆจงส่งข่าวนี้ไปยังแองเจลอสประจำคริสตจักรนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า euangelistes เนี่ยที่แปลว่า evangelist เนี่ย มันหมายความว่าผู้ส่งข่าวดี นะครับผู้เป็นคนส่งข่าวดีนั่นเองนะครับพระคัมภีร์เนี่ยได้ระบุคำนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งนะที่ถูกยืมมาจากภาษาเดิมนะครับไม่ได้เป็นคำที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเปรียบเทียบผู้ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยมีหน้าที่เหมือนเป็นลำโพงนะครับ ลำโพงเนี่ยมีหน้าที่ที่จะแปลงสัญญาณที่ถูกส่งมาแล้วก็ออกมาอย่างที่ไม่มีการปรุงแต่งนะครับ จริงๆเนี่ยส่งมาทุกครบลำโพงที่ดีคือลำโพงที่ส่งข้อความผ่านระบบออกมาแล้วออกมาครบทุกคำทุกจังหวะ ทุกน้ำเสียงนะครับลำโพงไม่มีความรู้สึกลำโพงไม่มีอารมณ์นะครับเป็นหน้าที่ผู้ส่งต่ออาจจะมีหน้าที่คล้ายๆกับ evangelist นี่เองนะครับก็คือเป็นผู้ส่งต่อข่าวดีที่มาจากพระเจ้านะครับ สิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสารเกี่ยวกับพระกิตติคุณเนี่ยนะครับไปยังคนที่ยังไม่มีความเชื่อให้เชื่อนี่นะครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยทำหน้าที่หลักในเรื่องนี้นะครับในการ ไม่ตัดสิ่งใดออกไปและไม่เติมสิ่งใดเข้าไปในพระกิตติคุณด้วยนะครับ คำว่า evangelist เนี่ยไม่ได้มีกำเนิดมาจากพระคัมภีร์นะครับแต่เป็นคำที่ยืมมาซึ่งเป็นคำที่ใช้จารึกบนหลุมฝังศพนะครับส่วนมากจะใช้จารึกอยู่ตรงหน้าหลุมฝังศพของคนทรงที่มีชื่อเสียง พูดง่ายๆนะครับคนทรงเนี่ยเวลามาก็จะมีท่าทางมีคำพูดบางอย่างที่ เหมือนกับพระองค์นั้นที่มาทรงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ย ผู้ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยก็คือคนที่พระเจ้าเนี่ยใช้เป็นอุปกรณ์และเป็นช่องทางเหมือนลำโพง
โรงเรียนเบธเอลไตลิงโกมอนเตสโซรีสถานรับเลี้ยงเด็ก3ภาษาค่ะ คุณครูสอนภาษาพวกหนูตั้งแต่เด็กๆ ทั้งไทย จีน และอังกฤษ มีกิจกรรม เกม บทเรียน ที่แสนสนุกมากมาย พาน้องๆมาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ในการสื่อสารข่าวสารบางประเภทนะครับ ที่จะสื่อสารออกไปโดยตรงไปยังคนคนนั้นเพื่อจะเล่าข่าวดีให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าถ้าใครเติม ข่าวประเสริฐอื่นเข้าไปใน ข่าวประเสริฐในวิบัติจะเกิดกับเขาหมายว่าคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐนี่นะครับเป็นคนที่สื่อสารเนื้อหาที่มาจากพระเจ้าโดยตรง หลายครั้งอาจจะไม่ใช่มุมมองของการที่เขามีคำพูดที่ชาญฉลาดมากในการโน้มน้าวคน ให้มาเชื่อพระกิตติคุณ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นลักษณะของการที่สื่อสารสิ่งที่มาโดยตรงจากพระเจ้านะครับนี่คือนิยามในพระคัมภีร์นะครับ นอกจากการสื่อสารข่าวดีนะครับ คนเหล่านี้ยังมีฤทธิ์อำนาจบางอย่างในการที่จะเปิดตาเปิดใจคนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในพระวจนะตอนหนึ่ง ที่ท่านจะได้เห็นฟังก์ชันของผู้ประกาศข่าวประเสริฐอย่างแท้จริงนะครับ มักจะมีการ เคลื่อนที่เกินธรรมชาตินะครับ มีการนำฤทธิ์อำนาจผ่านชีวิตของเขา แล้วก็มักจะมีหมายสำคัญอัศจรรย์รับรองเขาด้วยในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ แต่แน่นอนนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยมีอัครทูตเทียมเท็จ มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ มีครูเทียมเท็จนะครับ แต่พระคัมภีร์เนี่ยไม่เคยเขียนว่ามีผู้ประกาศข่าวประเสริฐเทียมเท็จ นะครับ เพราะเนื้อหาข่าวประเสริฐมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ แต่มันจะมีคำพูดที่เกี่ยวกับการประกาศข่าวประเสริฐก็คือว่าบางคนเนี่ยใช้ข่าวประเสริฐไปในทางทำมาหากินนะครับ คือใช้ข่าวประเสริฐในการ หาเงินหรือว่า ทำประโยชน์นะครับ แต่โดยเนื้อหาข่าวประเสริฐเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าพระเยซูผู้ทรงเป็นประเกิดเป็นโลกเป็นมนุษย์ตายบนไม้กางเขนและฟื้นจากความตายในวันที่3นี่นะครับ เนื้อหาข่าวประเสริฐเนี่ย มันที่ถูกต้องเนี่ยมันจะไม่ถูกบิดเบือนนะครับ ก็เลยไม่มีการเขียนพระคัมภีร์ว่าผู้ประกาศข่าวประเสริฐเทียมเท็จแต่มีผู้รับใช้ที่ประกาศข่าวประเสริฐ แล้วหวังเงินมีนะครับใน2โครินธ์บทที่2ข้อ17นะครับบอกว่าเราไม่เป็นเหมือนคนเป็นอันมากที่ทำให้พระวจนะพระเจ้าเสื่อมเสียนะครับ ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า which corrupt the word of God นะครับคำว่า corrupt เนี่ยมาจากคำว่า capeluo นะครับ แปลว่าการทำการค้าปลีก ทำการเร่ขาย การทำเงินด้วยการขายบางอย่างนะครับ ถ้าจะมารับการวางมือต้องจ่ายเงินเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า ใช้เสื่อมเสียเนี่ยหมายความว่าผู้รับใช้บางคนนี้นะครับ เอาข่าวประเสริฐหรือว่าการรับใช้พระเจ้าเนี่ยไปเหมือนเร่ขาย นะครับ แล้วก็ทำเงินจำนวนมากมายจากการประกาศข่าวประเสริฐเหล่านี้นะครับ ลักษณะของการประกาศข่าวประเสริฐอย่างนี้เป็นการประกาศข่าวประเสริฐที่ผิดนะครับ การประกาศข่าวประเสริฐเพื่อเน้นไปที่เงิน เน้นไปที่รายได้นะครับ ข่าวประเสริฐเป็นของที่มาฟรีๆนะครับ เราก็ต้องให้ออกไปฟรีๆ นะครับทำรายได้ให้กับคนนั้นเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นพูดยากนะครับ แต่ว่ามุมมองก็คือว่าพระคัมภีร์ได้พูดอย่างนี้ว่า หลายคนประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจริษยานะครับด้วยท่าทีของการ ทำมาหากินนะครับ เป็นคริสเตียนนะครับ ไม่มีพิษมีภัยได้ แต่ต้องมีสติปัญญาด้วยนะครับ เป็นภาพของคนที่ทำการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็โน้มน้าวให้คนถวายเงินนะครับ หลายครั้งก็เอาไปใช้ในวัตถุประสงค์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้อย่างจริงจังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการที่คนบางคนเนี่ยนะครับค้าขายกับเรื่องนี้นะครับ แต่ในมุมมองที่สมดุลนะครับ แน่นอนข่าวประเสริฐฟรี แต่การประกาศข่าวประเสริฐต้องใช้เงินทองนะครับในการเดินทางนะครับ ในมุมมองของคนรับใช้พระเจ้านะครับ ในการประกาศข่าวประเสริฐ ไม่ควรจะหวังอะไรตอบแทนทำไปฟรีๆไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรจากการรับใช้หรือการประกาศข่าวประเสริฐ แต่หน้าที่ของคนที่เรารับประโยชน์จากข่าวประเสริฐนะครับ เราไม่ควรจะละเลยแล้วก็ดูแลคนเหล่านี้ ไม่ให้เขาต้องลำบากจนเกินไปนะครับ คงไม่ถึงขนาดร่ำรวย แต่ว่า ไม่ลำบากไม่ต้องรู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับ ที่เราจะต้องรับใช้โดยที่ขัดสนเหมือนเปาโลตอนแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองเหล่านี้นะครับเราจำเป็นจะต้องระวังด้วยนะครับเพราะมีคนใช้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าในการทำมาค้าขายนะครับผมเคยได้ยินนะครับเคยตอนที่ผมเป็นสมาชิกอยู่ที่คริสตจักรมีคนนึงมาเล่าให้ฟังว่ามันมีนักเทศน์คนหนึ่งไปที่โบสถ์บางที่พอตอนเลิกก็เอามือมาบอกว่า อย่างนี้นะครับแล้วก็ถามว่าแล้วมีซองไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มีซองไหมมีซองไม่มีซองนะครับมันเราไม่ควรจะเรียกเป็นผู้รับใช้ที่ไปเรียกร้องเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าการมันควรจะเป็นความเต็มใจของคนที่อยากจะอวยพรนะครับแต่ในมุมของคนรับใช้พระเจ้าเราไม่ควรจะเรียกร้องหรือว่าเป็นสิทธิ์ที่เราควรจะต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐมาฟรีเราก็ให้ไปฟรีๆนะครับเคยมี งาน service หลายอันนะครับในโลกนี้ที่ถ้าจะขึ้นไปรับการวางมือบนเวทีต้องรูดบัตรก่อน <laughs> นะครับรูดบัตรกี่ดอลลาร์ก็ว่าไปจะได้ขึ้นไปวางมือนะครับ ผมก็คงไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่น่าใช่นะครับแล้วอีกอันหนึ่งนะครับเนื่องจากการสื่อสารเนี่ยมาจากพระเจ้าโดยตรงนะครับผมเชื่อว่าหลายครั้งเนี่ยเราทุกคนเนี่ยอาจจะเรียน pattern เรื่องของการประกาศนะครับ เช่นเราต้องพูดถึงพระเยซู คนบาปนี่นะครับการเรียนเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับแต่ว่าผมเคยรู้จักหรือว่าเคยอยู่ มีประสบการณ์กับ หลายคนที่เป็น evangelist ผมสังเกตว่าเขาจะมีถ้อยคำบางอย่างมาจากพระเจ้าที่มันไม่ใช่เป็น pattern นะอยู่ดีก็มีถ้อยคำอะไรบางอย่างพูดออกมาแล้วมันก็ไปโดนใจเขาแล้วเขาก็ปลดปล่อยเลยนี่นะครับมันประหลาดมันมักจะไม่ใช่เป็น pattern เหมือนที่เราคุ้นชินหรือการประกาศที่เราเรียนมาจากพระคริสตธรรมแล้วบางคนก็บอกประกาศต้องอย่างถูกต้องต้องแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ต่อต้านนะครับเนื่องจากผมเองก็จะไม่ได้มีของประทานนี้แต่ว่าผมเคยเห็นว่าคนเหล่านี้เวลาประกาศนะครับบางคนไม่เคยเชื่อพระเจ้ามา20 ปี คนนี้ไปพูดนะครับมันมี anointing ของพระเจ้าแล้วมีบทความข้อความบางอย่างมาจากพระเจ้ามันจะเป็นการสื่อสารที่พระเจ้าให้ถ้อยคำในการประกาศข่าวประเสริฐกับเขา เมื่อเขาพูดออกไปนะครับ คนนั้นเนี่ยตัดสินใจเชื่อพระเจ้าเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนมันไม่ได้เป็นการเรียนมันเป็น anointing ของพระเจ้านะครับที่อยู่บนชีวิตของเขานะครับฟิลิปปีบทที่1ข้อที่15นะครับได้บอกว่าการประกาศข่าวประเสริฐนะครับจำเป็นต้องมีท่าทีด้วยใจถูกต้อง นะครับเนื่องจากเนื้อหาข่าวประเสริฐเนี่ยมัน fix อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ท่าทีของการทุ่มเถียงนะครับไม่ใช่ท่าทีของการชิงดีชิงเด่นนะครับถ้าเปรียบเทียบ ภาพยนตร์เรื่องนึงนะครับผู้ประกาศข่าวประเสริฐก็เป็นเหมือนกับตัวอย่างหนังนะครับ ที่ทำให้เห็นจุดที่น่าสนใจมากๆของภาพยนตร์เรื่องนั้นนะครับจนให้คนเนี่ยตัดสินใจยอมเสียตังค์แล้วก็ซื้อตั๋วเข้าไปดูภาพยนตร์นะครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับผมเชื่อเลยนะครับต้องมาด้วยเรื่องของฤทธิ์อำนาจและก็ฤทธิ์เดชนะครับ เรื่องของการรักษาโรคนะครับ ที่จะเป็นเหมือนตัวดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามานั่ง ในอาณาจักรพระเจ้าหรือในความรอดต้องยอมรับว่าการเชื่อพระเจ้า 100% ตั้งแต่แรกไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะแบบอย่างผมก็มาเพราะว่ามีเพื่อนนะครับบางทีก็มีเพื่อนเยอะดีเพื่อนนิสัยดีตอนเรียนมหาลัยผมก็เลยเข้ามาแต่พอเข้ามาผมก็เริ่มตัดสินใจเชื่อพระเจ้าไปเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยคนเหล่านี้มี มีการเจิมของพระเจ้าเพื่อจะประกาศบางอย่าง ทำให้คนเนี่ยเปิดใจแล้วก็เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับตัวอย่างการประกาศข่าวประเสริฐชัดเจนที่สุดก็คือพระเยซูนะครับพระเยซูเป็นอัครทูตผู้เผยพระวจนะเป็นทุกอย่างใน5ประเภทนี้นะครับ แล้วพระองค์ก็เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐด้วยคราวนี้มาดูกันว่าเอ๊ะแล้วการที่เรารู้ว่าพระเยซูเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับมันทำให้เราเข้าใจว่าฟังก์ชันของผู้ประกาศข่าวประเสริฐจริงๆเนี่ยน่าจะมีอะไรบ้างนะครับสิ่งนี้ถูกเปิดเผยในพระธรรมลูกาบทที่4ข้อที่16เป็นต้นไปนะครับผมจะอ่านให้ฟังและพร้อมอธิบายให้ท่านฟังนะครับ พระองค์เสด็จมาถึงเมืองนาซาเรตซึ่งพระองค์ได้ทรงเจริญวัยขึ้นนะครับพระองค์เสด็จเข้ามาในธรรมศาลาในวันสะบาโตตามเคยและยืนอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับไม่ใช่พระเยซูตั้งใจอ่าน พระคัมภีร์ตอนนี้นะแต่เป็นคิวที่รับบีเนี่ยจะบังคับให้แต่ละครอบครัวบุตรหัวปีเนี่ยต้องท่องจำ พระคัมภีร์ตอนเดียวแล้วในเมืองนาซาเรตเนี่ยก็ถูกมอบหมายให้ท่องจำพระธรรมอิสยาห์แล้วครอบครัวพระเยซูถูกมอบหมายให้ท่องพระคัมภีร์ตอนนี้เจ๋งไหมฮะ นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับเขาจึงส่งพระคัมภีร์อิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ให้พระองค์เมื่อพระองค์ทรงคลี่ออกก็พบข้อความที่เขียนไว้ว่าฟังดีนะครับเพราะพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจนพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจน พระเจ้าเจิมพระเยซูไว้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับคำว่า preach the gospel นะครับมาจากคำว่า euangelistai นะครับก็คือว่าเป็นคำเดียวกับคำว่าการประกาศข่าวประเสริฐหรือว่า evangelist นี่เองนะครับ เป็นการประกาศข่าวดีการบอกข่าวดีเป็นช่องทางของการเล่าข่าวดีให้ฟังนะครับ หมายความว่าพระเยซูเจิมพระเยซูถูกเจิมเพื่อประกาศข่าวดีประกาศให้ใครนะครับ คำว่าพัวหรือคนยากจนเนี่ยมาจากคำว่าพีโตชอสนะครับ แปลว่าคนที่จนแบบน่าสังเวชพี่น้องฟังดีข่าวประเสริฐพระเยซูนะครับเพื่อจะช่วยเหลือคนยากจน คนที่ยากจนแบบน่าสังเวชคนที่ดูน่าสงสารจะมีการนำข่าวประเสริฐไปยังคนที่ยากจนและน่าสังเวชและคำนี้ นอกจากเรื่องน่าสังเวชในเรื่องของความเรื่องเงินทองที่ยากจนนี้นะครับข่าวประเสริฐเนี่ยมาเพื่อจะปลดปล่อยเราให้เรามั่งมีชีวิตเราน่าสังเวชติดบัตรเครดิตกี่ใบก็ไม่รู้นะครับเงินเดือนชนเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าน่าสังเวชแล้วนะครับ พระคัมภีร์บอกว่ามีข่าวดีที่จะปลดปล่อยท่านออกจากพันธนาการของความยากจนนะครับหมายความว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยจะช่วยทำให้คนหลุดจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับต่อมานะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้าไปรักษาคนชอกช้ำระกำใจ คำว่าชอกช้ำระกำใจหมายคำว่าซุนทิโบนะครับเป็นคำทั่วไปที่ใช้ในศตวรรษแรกใช้อธิบายน่าสนใจมากองุ่นที่ถูกเหยียบด้วยเท้า หรือการบดกระดูกให้กลายเป็นผง เป็นภาพของคนที่เดินไปกับคนอื่นๆและโดนคนอื่นนั้นบดขยี้ในความสัมพันธ์ โดนสามีหย่าร้างโดนล่วงละเมิดทางเพศ โดนบดขยี้นะครับเป็นภาพของคนที่อารมณ์พังแตกละเอียดแล้วก็ขาดรุ่งริ่ง ในทางกลับกันนะครับหมายความว่าไงครับคนที่ มีของประทานเหล่านี้ก็มักจะสนใจคนที่ยากจน มักจะสนใจคนที่อารมณ์พังแล้วก็แตกละเอียดแล้วก็ขาดรุ่งริ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าการเจิมเนี่ยมาเพื่อจะปลดปล่อยคนชอกช้ำและกำใจจริงไหมใช้ข้าพเจ้าไปรักษาหมายว่าคนเหล่านี้นะครับถ้าพี่น้องไปดูในพระคัมภีร์นะครับก่อนพระเยซูจะรักษาคนเนี่ยมันจะมีคำแทรกขึ้นมาตลอดเลยบอกว่ามีคำแทรกมาตลอดเลยบอกว่าพระองค์ทรงเมตตานะครับแปลว่า move หรือว่าสงสารนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่มีของประทานเหล่านี้นะครับมักจะมีใจสงสารคนประเภทนี้อารมณ์พัง ยับเยินแตกรุ่งริ่ง นะครับจะมีใจสงสารคนแล้วก็คนที่ยากจนน่าสมเพชอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีบอกอีกนะครับบอกว่านำการรักษาไปถึงในภาษาอังกฤษใช้คำว่า iomai นะครับที่แปลว่าการรักษาที่มีความก้าวหน้าอาจจะไม่ได้หายทันทีแต่คนเหล่านี้นะครับเมื่อไป contact กับคนประเภทนี้ แล้วไปใช้ของประทานเขาในการเล่าข่าวประเสริฐนะครับคนเหล่านี้จะเริ่ม return หรือกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะครับความยากจนจะเริ่มดีขึ้นนะครับโรคร้ายที่กระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงโดนบทขยี้ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ หมายความว่า ผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับมีการเจิมสำหรับคนกลุ่มประเภทที่ชอกช้ำใจ ยากจนจิตใจแตกสลายโดยบทขยี้นะครับด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเนี่ยคนเหล่านี้สามารถพาคนเหล่านี้นะครับแล้วก็มีความปรารถนาจะพาคนเหล่านี้นะครับมารู้จักพระเจ้าอย่างมากมายจริงๆนะครับและคนเหล่านี้เมื่อไปแตะต้องหรือสัมผัสหรือว่าอาจจะรักษาหรืออธิษฐานเผื่อนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะเริ่มมีการ turn around หรือว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่าการเจิมเพื่อให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ในอิสรภาพมาจาก deliverance นะครับมาจากคำว่า aphesis นะครับแปลว่าปลดปล่อยยกฟ้องนะครับให้อิสระปล่อยไปอย่างถาวรนะครับ คำว่า captive หรือว่าเชลยนี่นะครับมาจากคำว่า aimolotos นะครับแปลว่าคนที่ถูกจับเป็นเชลย เป็นภาพของคนที่โดนเอาหอกยาวจิ้มข้างหลัง แล้วบังคับให้ไปข้างหน้านะครับหมายความว่าคนหลายคนนะครับที่อยู่ในพันธนาการนะครับไม่ว่าจะเป็นผีวิญญาณชั่วถูกพันธนาการในบางเรื่องนะครับแล้วเหมือนกับคนที่ถูกเอาหอกจิ้มหลัง และให้เดินไปบังคับเป็นเชลยอยู่ภายใต้อำนาจในการควบคุมในพันธนาการ คนที่มีของประทานที่เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐจะเป็นคนที่ปลดปล่อยคนเหล่านี้จากพันธนาการเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นภาพของการเสพติดบางอย่างเลิกไม่ได้ถูกควบคุมอยู่นะครับผู้ประกาศข่าวประเสริฐจะสำแดงตัวและประกาศข่าวดีรวมทั้งเขามี anointing การเจิมเพื่อจะปลดปล่อยคนเหล่านี้ให้เป็นอิสรภาพด้วยพี่น้องเข้าใจไหม หมายว่าถ้าท่านอาจจะไม่ได้มีแนวนี้นะก็อาจจะไม่ใช่นะครับผมไม่มีแน่ๆนะครับผมไม่ได้มีของประทานผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับแต่ผมเคยเห็นนะครับผู้ประกาศข่าวประเสริฐจะเป็นท่อที่ประกาศข่าวดีด้วยฤทธิ์อำนาจนะครับอย่างที่ผมบอกปลดปล่อยคนยากจนปลดปล่อยคนที่ชอกช้ำทางอารมณ์ ปลดปล่อยคนที่เป็นทาสของอะไรบางอย่างให้เป็นไทนะครับเป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าผ่านทางผู้ประกาศข่าวประเสริฐพระคัมภีร์ยังบอกอีกบอกว่ามีหน้าที่อีกก็คือ recovering of sight นะครับหรือว่าการ ฟื้นการมองเห็นเขาขึ้นมาใหม่ในภาษาเดิมมาจากคำว่า anablepsis นะครับที่แปลว่าการช่วยให้เห็นได้อีกครั้งหนึ่งแต่คำนี้เจ๋งมากก็คือว่าในภาษาเดิมนะครับคำว่า typhlos นี่นะครับที่เป็นคำว่าตาบอดเนี่ยไม่ใช่เป็นตาบอดแบบประเภทมีตาและเป็นต้อลมต้อหินนะครับแต่เป็นคนที่ถูกจงใจทำให้ตาบอดโดยการควักลูกตาออกมาพูดได้ง่ายนะครับคนเหล่านี้หลายคนเนี่ยพี่ต้องยอมรับนะเวลาประกาศข่าวประเสริฐกับพ่อแม่เราเนี่ย เขาไม่เห็นฟังเลยแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรเคยไหมเหมือนทำยังไงก็มองไม่เห็นทำยังไงก็แยกไม่ออกนะครับแต่คนที่มีของประทานผู้ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยจะสามารถทำให้คนที่ไม่มีลูกตาเนี่ยกลับมามีลูกตาอีกครั้งหนึ่งพระคัมภีร์กำลังพูดถึงบอกว่ามันไม่ได้เป็นการอธิบายด้วยเหตุผล แต่มันเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่อยู่ดีเขาก็ตาสว่างขึ้นมา อยู่ดีคน 3,000 คนก็ตาสว่างขึ้นมาจากคำพูดที่เปโตรพูดมันเป็นเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าคนพวกนี้จะมีฤทธิ์อำนาจในการทำให้คนที่ไม่เคยเห็นข่าวประเสริฐอยู่ดีก็เห็นข่าวประเสริฐขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ พระคัมภีร์ใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่4นะครับส่วนคนที่ไม่เชื่อนั้นพระของยุคนี้กระทำให้ใจเขามืดไปเพื่อไม่ให้ความสว่างแห่งข่าวประเสริฐอันมีสง่าราศีของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายาของพระเจ้าส่องถึงเขานะครับ ประโยคนี้นะครับคนที่ไม่เชื่อไม่มีแม้แต่ตาที่จะมองนะครับไม่ใช่มีตาแล้วมองไม่เห็น นะครับโดยการควักลูกตาแต่คนที่มีการเจิมของการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเขาจะสามารถทำให้คนเหล่านี้ที่ปิดใจมากๆนี่นะครับเปิดใจแล้วก็มาแสวงหาพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่งเปิดตาฝ่ายวิญญาณ ทำให้เขาเริ่มเข้าใจพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ได้นะครับมันเป็น anointing มันเป็นการเจิมนะครับเราเลิกพูดเรื่องเพราะฉะนั้นการอบรมเป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าคนพวกนี้มีลักษณะพิเศษมากๆนะครับนี่เป็นหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ แน่นอนพระเจ้าให้อุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการเจิมในการประกาศข่าวดีกับคนทั้งปวงนะครับก็คือการช่วยเหลือคนยากจนอย่างน่าสมเพช คนที่จิตใจโดนกระทืบนะครับซุนทริโบเหยียบย่ำเหมือนองุ่นโดนเหยียบนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยให้เป็นไทมีเสรีภาพจากการเอาหอกจิ้มข้างหลัง รวมถึงการที่ นะครับเหมือนหน้าที่เมื่อสักครู่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับการปลดปล่อยเหล่านี้นะครับเป็นการปลดปล่อยแบบถาวรแล้วก็เป็นการปลดปล่อยคนจากใจที่แตกสลายนะครับคนเหล่านี้มันจะมีถ้อยคำจากพระเจ้าดีไปพูดกับคนแล้วคนก็ร้องไห้รู้สึกว่าพระเจ้ารักเขาเปิดใจได้อย่างน่าอัศจรรย์คนที่ใจพระคัมภีร์พูดบอกว่าคนที่ใจแตกสลายนะครับหมายว่าถูกบดขยี้ ให้ล้มเหลวนะครับเป็นความล้มเหลวในชีวิตเป็นรากของคำว่าทรูมาที่แปลว่าอาการบอบช้ำทางจิตใจอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นข่าวประเสริฐหรือคนเหล่านี้มีหน้าที่จะไปปลดปล่อยคนเหล่านั้นออกจากพันธนาการต่างๆเราก็จะเคยเห็นผู้ประกาศหลายคนที่มีการเจิมระดับโลกนะครับไปถึงก็ปลดปล่อยคนจากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บปลดปล่อยจากผีวิญญาณชั่ว ปลดปล่อยจาก ปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังเรื้อรังเพราะมี anointing นอกจากประกาศข่าวดีก็ยังปลดปล่อยคนจากพันธนาการเหล่านี้ด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับพระคัมภีร์บอกว่า preach the acceptable year of the Lord นะครับก็คือว่าในภาษาเดิมเนี่ยมันไม่มีคำว่าปีไม่มีคำว่าปีนะครับคำว่าประกาศความโปรดปราน ของพระเจ้านะครับคำว่า dektos นะครับแปลว่าความโปรดปรานนะครับหมายความว่าเป็นภาพของช่วงเวลาที่พระเจ้าจะโปรดปรานนะครับบนชีวิตหมายความว่าจากชีวิตที่เคยเป็นคนที่ ไม่มีพระเจ้าที่จะโปรดปรานบนชีวิตนะครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐจะประกาศ ทำให้คนเหล่านี้นะครับมาสู่ชีวิตแห่งการรับพระพรที่มาจากพระเจ้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยมันเป็น anointing ผู้ประกาศเป็น anointing นะครับแล้วอยู่ในคริสตจักรเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการพาคนจำนวนมากมายมาหาพระเจ้าหรือ มารู้จักพระองค์ในคริสตจักรแล้วมันจะไม่ได้เป็นลักษณะของการใช้ความคิดหรือสติปัญญาในการนำคนมาหรือการหว่านล้อมหรือการพูดให้ครบ พูดพระกิตติคุณให้ครบแต่มันจะเป็นเรื่องฤทธิ์อำนาจ ที่ทำให้คนตาบอดมองเห็นได้นะครับเป็นการเจิมที่เกินธรรมชาติ นำอิสรภาพมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผู้ประกาศหลายคนนะครับทำงานเหมือน revival พวกนี้นะครับเป็นการเคลื่อนด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ปลดปล่อยคนนะครับจากพันธนาการต่างๆนะครับหรือฟื้นคนจนหรือฟื้นคนใจแตกสลายหรือฟื้นคนตาบอดหรือฟื้นคนที่ชอกช้ำจากในจิตใจอย่างยาวนานในชีวิตนะครับตัวอย่างผู้ประกาศเหล่านี้นะครับหลายครั้งก็ทำหน้าที่อื่นในคริสตจักรมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดที่ สำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้จำเป็นจะต้องถูกสร้างในคริสตจักรด้วยคนแรกนะครับที่เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่ชัดเจนก็คือสเตเฟนนะครับเริ่มจากเป็นคนแจกข้าวในคริสตจักรนะครับแล้วก็พระเจ้าก็ยกเขาขึ้นในฐานะผู้ประกาศในเยรูซาเล็มนะครับผมเชื่อว่าผู้ประกาศเนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในการไปในที่ต่างๆด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มีหน้าที่หลักที่อยู่ในคริสตจักรหรือเฝ้าคริสตจักรนะครับพระคัมภีร์ในกิจการบทที่6ข้อที่8บอกว่าฟังดีนะครับสเตเฟนเนี่ยทำอะไรบ้างฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยความเชื่อและฤทธิ์เดชเห็นไหมความเชื่อด้วยไม่ใช่สเตเฟนประกอบด้วยความรู้และศาสนศาสตร์พระคัมภีร์บอกว่าสเตเฟนประกอบด้วยความเชื่อและฤทธิ์เดช จึงกระทำหมายสำคัญและอัศจรรย์ใหญ่ท่ามกลางประชาชนพี่น้องเห็นไหมนะครับฉาย finale ให้ดูเลยนะครับในคำว่าเต็มด้วยฤทธิ์เดชในภาษาเดิมใช้คำว่า pre-s นะครับแปลว่าเป็นเต็มปริมาณที่บรรจุได้แปลว่าพระเจ้าเติม เต็มเลยนะครับความเชื่อใช้คำว่า Christos ที่มาจากคาริสแปลว่าพระคุณหรือว่าการเจิม บนชีวิตนะครับหมายว่าสเตเฟนเนี่ยถูกบรรจุเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าในชีวิตเลยนะครับก็เลยทำการมหัศจรรย์ใหญ่ท่ามกลางประชาชนได้นะครับพระคัมภีร์บอกต่อบอกว่าสเตเฟนเต็มด้วย power นะครับฤทธิ์เดชมาจากคำว่าดูนาเมออสนะครับ ที่แปลมาจากดูนามิสแหละแปลว่าฤทธิ์อำนาจที่มากกองทัพที่เก่งสามารถประสบชัยชนะได้อย่างมากมายจริงๆคำนี้ก็อยู่ในเรื่องของประธานอัครทูตด้วยที่บอกว่าอัครทูตเนี่ยมีหมายสำคัญก็คือว่า ซิเมออนเทรัสและดูนามิสนะครับซิเมออนก็คือหมายสำคัญที่รับรองเทรัสก็คือตื่นตาตื่นใจ และดูนามิสก็คือแปลว่ามันต้องได้ผลลัพธ์ด้วยนะครับพี่น้องฟังดีๆนะครับมันอาจจะตื่นตาตื่นใจแต่ถ้าไม่เห็นผลลัพธ์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ประกาศข่าวประเสริฐจำเป็นต้องมีผลลัพธ์ด้วยจะบอกว่าท่านเป็นผู้ประกาศแต่ไม่เคยพาใครมาโบสถ์เลยท่านก็น่าจะไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ามันเต็มไปด้วย power หรือว่าคำว่า dunameos เนี่ยแปลว่า ฤทธิ์อำนาจที่ทำให้เกิดผลด้วยต้องมีผลลัพธ์ด้วยนะครับกิจการบทที่6ข้อที่8นะครับสเตเฟนบางคนเป็นนักประกาศอิสระไปทั่วเลยนะครับประกาศมาแล้ว6ปีไม่มีใครมาเชื่อสักคนอย่างนี้ไม่น่าใช่นะท่านอาจจะหลงไปกับวิญญาณอะไรสักอย่างพาท่านเล่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับมันต้องเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชมันต้องเต็มไปด้วยผลลัพธ์ด้วยนะครับประกาศพาคนมาเชื่อมากมายกิจการบทที่6ข้อที่8นะครับพระคัมภีร์บอกอัศจรรย์ใหญ่นะครับใช้คำว่าเมกาล่านะครับแปลว่าใหญ่ในปริมาณและคุณภาพเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้เลยนะครับว่าของประทานผู้ประกาศข่าวประเสริฐจะต้องมีหมายสำคัญอัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยปริมาณและคุณภาพนะครับคำว่า wonder นะครับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า teras แปลว่าดูคนต้องดูต้องฉงนสนเท่ตกใจแล้วก็งงงวย นะครับเพราะฉะนั้นหมายสำคัญที่สเตเฟนทำในฐานะผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับเต็มไปด้วย <coughs> ผลลัพธ์หายโรคจริงๆผีออกจริงๆ คนดูแล้วก็ฉงนสนเท่งงงวยนะครับแล้วก็ใหญ่โตมันดูใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าใช้สเตเฟนทำนะครับเต็มไปด้วยคำพยานที่น่าตื่นเต้นนะครับคนฉงนสนเท่งงงวยแล้วก็ช็อกนะครับเพราะเขามีเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า อีกคนหนึ่งที่ชัดเจนนะครับในพันธสัญญาใหม่เนื่องจากผู้ประกาศข่าวประเสริฐไม่มีในพันธสัญญาเดิมนะครับมีแต่พันธสัญญาใหม่ ฟิลิปนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐในซามาเรียนะครับกิจการ8มีการข่มเหงคริสตจักรที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับคนก็เลยกระจายไปฟิลิปก็เลย จากคนแจกข้าวก็เลยออกไปที่เมืองซามาเรียนะครับในกิจการ8ข้อที่4ฝ่ายศิษย์ทั้งหลายจึงกระจัดกระจายเที่ยวไปประกาศพระวจนะนั้นส่วนฟิลิปลงไปยังเมืองซามาเรียและประกาศเรื่องพระคริสต์ให้ชาวเมืองนั้นฟังนะครับผู้ประกาศข่าวประเสริฐต้องไปที่ใหม่ๆนะไม่ใช่มานั่งเฝ้าอยู่ในโบสถ์นะครับฟิลิปประกาศเรื่องพระคริสต์ให้ชาวเมืองนั้นฟังคือซามาเรียนะครับ เล่าข่าวดีพระเยซูให้ฟังผมไม่รู้ว่าฟิลิปเล่าอะไรบ้างแต่เนื่องจากเป็นเหมือนลำโพงนะครับผมเชื่อว่าเขาจะฟังเสียงพระวิญญาณแล้วก็พูดออกไป พระเจ้าใช้ฟิลิปนะครับสร้างตาฝ่ายวิญญาณให้คนที่ตาบอด ในซามาเรียพระเยซูไม่ไปซามาเรียแต่พระเยซูรู้ว่าฟิลิปเหมาะกับซามาเรียนะครับเพื่อจะเข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์บอกว่าประชาชนก็ตั้งใจกันฟังถ้อยคำที่ฟิลิปประกาศเพราะเขาได้ยินท่านพูดและได้เห็นการอัศจรรย์ซึ่งท่านได้กระทำได้ยินสิ่งที่พูดและเห็นการอัศจรรย์ที่ท่านได้กระทำพี่น้องเห็นไหมครับ ผู้ประกาศข่าวประเสริฐนอกจากพูดนะครับต้องทำหมายสำคัญอัศจรรย์ด้วยนะครับชัดเจนนะครับผู้ประกาศทุกคนผมเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานหมายสำคัญอัศจรรย์ในการประกาศข่าวประเสริฐตามท่านไปด้วยนะครับสเตเฟนเป็นช่องทางทั้งคำพูดและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะครับ ในข้อที่7บอกว่าด้วยผีโสโครก ที่สิงอยู่ในหลายคนนั้นได้พากันร้องด้วยเสียงดังและออกมาจากคนนั้นและคนที่เป็นโรคอัมพาตกับคนง่อยก็หายเป็นปกตินะครับ ตอนนี้มีคนหายอยู่2โรคก็คืออัมพาตกับคนง่อยนะครับหมายว่าการเจิมบนฟิลิปไม่ได้หายทุกโรคแต่ว่าขับผีออกมานะครับจึงเกิดความปลื้มปิติอย่างยิ่งในเมืองนั้นฟิลิปทำอัศจรรย์โดยการที่พูดด้วยแล้วก็ทำด้วยนะครับ เห็นหมายสำคัญรับรองฟิลิปในการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องวันนี้ผมแบ่งปันอาจจะไม่ยาวมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้ประกาศข่าวประเสริฐในของประทานทั้ง5นะครับไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งไม่ใช่เป็นคนที่ท่องสคริปต์การประกาศได้ดีแต่คนที่เป็นมีการเจิมในการรับถ้อยคำของพระเจ้ามาแล้วก็มีหมายสำคัญในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยฤทธิ์อำนาจ สอดคล้องด้วยในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูและสำคัญต้องมีผลลัพธ์ของคนมาเชื่อพระเจ้าอย่างมากมายด้วยจริงๆ